สวัสดีครับ มาแล้วนะครับสำหรับการ เลี้ยงตั๊กแตนในวันที่สองนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ย้าย น้องมา กลางแดดแล้วนะครับ เจอแดดแล้ว น้องดู สดชื่นมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ว่าน้องจะเป็นยังไง ดึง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  โอ้โห นี่ตอนนี้แยกเป็นสองมุ้งนะครับ สองมุ้งละ สองกระชังละนะ มาดูกัน โอ้โห นี่ดูสดชื่นมากครับ ตรงนู้นจะมีแดดนะครับ น้องจะเข้าไปลุมอยู่ตรงนู้น นะ วันนี้อาหารของน้องมี นี่ครับกล้วยด่าง แล้วก็ใบอ้อยนะครับใบหญ้า เราจะมาดูว่าน้องจะ ชอบกินอะไรกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับลักษณะนี่ฮะเพิ่งออกมาเลยสดๆเลยนี่ ตัวนี้ ไข่ยังติดที่ตูดอยู่เลย นี่ครับนี่ ขาวๆเนี่ยครับ ตัวขาวๆนี่น้องเพิ่งออกมานะครับ เพิ่งมุดแบบ สดๆเลย อยู่ไหน นี่ครับ ตัวนี้น้องเพิ่งออกมาจากใต้ดินนะครับ ตัวจะขาวอีกหน่อยนึงก็จะดำแล้วครับ ก็จะมีตายนะครับตายบ้างนะไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร อันนี้คือ น้องอ๋อน้องอันนี้ไม่ตายครับ ตายหรือเปล่าเนี่ย ไม่ขยับ อันนี้คือตายนะครับ ก็มีตายนะครับตาย นี่ ตรงนี้อยู่ กี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูกันชัดๆนะครับ ตรงนี้ ไม่โฟกัสเลย ตายสามตัวไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับก็ตายนะครับมีตาย อันนี้เพิ่งออกเมื่อเช้านะครับ เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อเช้า ตื่นเช้ามาน้องก็ออกมาเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นกระชังเมื่อวาน อันนี้น้องออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ นี่เลย อาหารที่น้องชอบกินที่สุดก็น่าจะเป็นใบกล้วยนะครับ ดูแลว ดูลักษณะแล้ว เพราะอย่างอ้อยก็จะกินบ้างแต่ว่าไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ หญ้ามูลโต้ก็จะกินบ้าง แต่ใบกล้วยนี่ สังเกตรอยได้เลยครับ เนี่ย น้องกินแบบเต็มที่อ่ะ โอเคนะครับ การเลี้ยงตั๊กแตนของเรานะครับ ก็จะมี อุปกรณ์ง่ายๆเลย ก็คือต้องสเปรย์ น้ำนะครับ สเปรย์น้ำนะ เพราะว่าน้องจะต้อง ไข่มันจะต้องมีความชื้นนิดนึงนะครับ ต้องสเปรย์ เช้าเย็น ไข่อยู่ตรงนี้ก็ ห้าขีดนะครับ ห้าขีด เรามาดูว่ามันจะได้ตั๊กแตนสักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำ ส่วนนี้นะ ตรงนี้เป็นโรงใหญ่หน่อย เผื่อมันจะได้แบบ ขยายนะ ก็ฝาก ติดตามชีวิตน้อง ตั๊กแตนด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ บายบาย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ